มาต่อกันที่ EP ที่ 2 นะครับ TP ด้วยสมการเดิมเพิ่มเติมคือทำซ้ำ ผมเองเริ่มต้นแบบเดิมเลยครับทุกคน แน่นอนครับพอราคาเทลงมาเราเห็นสัญญาณ buy บริเวณนี้ใน M30 ซึ่งเป็นสมการที่เกิดขึ้นหลังจากที่ราคาชนแนวรับที่มีการย่อตัวลงไปบริเวณนี้ หลังจากนั้นปิดขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่ผมเองเนี่ยเก็บชุดนี้ไปแล้วนะครับ ก็รอให้ตลาดเนี่ยมาเข้าตรงนี้ไม่ทันเนาะถ้าเข้าทันนั้นเราจะได้ออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้ไปแล้ว พอเราเข้าไม่ทันเนี่ยผมเองเนี่ยใช้การรอข่าว4 ทุ่ม แต่ผมเองเนี่ย buy limit ตรงนี้เพราะราคาเด้งจากแนวรับและยังไม่ถึงแนวต้านแต่ราคาย่อมาก่อน ก็เข้า buy limit ชุดนี้ไว้นะครับ ราคาสะบัดลงมาเกี่ยวด้วยการ follow สมการเดิมก็คือสัญญาณ buy นะครับของ GSS บริเวณนี้สมการเดิมนะครับ New York Session คือช่วงเวลาที่มี volume เยอะ TP ก่อนแนวต้านที่มี reaction ดีดขึ้นไปแบบนี้ และคุมด้วย Market Session ก็คือช่วง New York Session นั่นเอง ถ้าปิดออกก็จะเป็นแบบนี้ ก็ TP ตามระบบครับ จบง่ายๆ ด้วยการทำซ้ำท่าเดิม นี่คือหนึ่งในรูปแบบที่ผมเองใช้ในการเข้าเทรดเป็นประจำ ลองเอาไปใช้ดูครับ